สวัสดีครับ ต่อไปนี้เรามาศึกษาระบบกระดูกและระบบกล้ามเนื้อกันนะครับ โดยเริ่มกันที่ระบบกระดูกก่อนนะครับ องค์ประกอบของกระดูกในร่างกาย จำนวนกระดูกภายในร่างกายของมนุษย์เรานั้น เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะประกอบไปด้วย กระดูก2ส่วนใหญ่ๆ คือกระดูกแกนและกระดูกระยาง ซึ่งกระดูกแกนจะมีทั้งหมด 80 ชิ้น ได้แก่ กระโหลกศีรษะ กระดูกอ่อน กระดูกซี่โครง และกระดูกสันหลัง ส่วนกระดูกระยางนั้นจะมีทั้งหมด 126 ชิ้น ได้แก่ กระดูกไหปลาร้า กระดูกสะบัก กระดูกต้นแขน กระดูกเชิงกราน กระดูกต้นขา กระดูกเท้า ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วในร่างกายจะมีกระดูกทั้งสิ้น 206 ชิ้น ต่อมาเรามาดูระบบกล้ามเนื้อกันนะครับ ชนิดของกล้ามเนื้อในร่างกายมนุษย์เรานั้น กล้ามเนื้อประกอบด้วยเซลล์กล้ามเนื้อเรียงชิดกันเรียกว่าเส้นใยกล้ามเนื้อ มีทั้งหมด 3 ชนิดดังนี้นะครับ ชนิดที่ 1 กล้ามเนื้อเรียบ ชนิดที่ 2 กล้ามเนื้อลาย และชนิดที่ 3 กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อเรียบนั้น มีลักษณะเรียวแหลมหัวท้าย ไม่มีลาย มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเซลล์ เป็นกล้ามเนื้อในอวัยวะในร่างกาย พบในอวัยวะภายในส่วนใหญ่ในช่องท้อง การทำงานนอกเหนืออำนาจจิตใจ กล้ามเนื้อลาย มีลักษณะเป็นเส้นลาย ยาว มีลายตามขวาง มีหลายนิวเคลียสอยู่บริเวณขอบเซลล์ เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ทั่วๆไปของร่างกาย เช่น กล้ามเนื้อที่แขน ขา เป็นต้น การทำงานภายใต้อำนาจจิตใจ และชนิดสุดท้าย กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจมีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก มีลายตามขวาง เป็นแถบสีทึบสลับกับสีจาง เซลล์กล้ามเนื้อมีแขนงไปประสานกับแขนงของเซลล์ใกล้เคียง การทำงานนอกเหนืออำนาจจิตใจ